ปิดต่อทัน โอเคก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับพบกับ Asextcatgamer ครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft Pocket Edition ศูนย์จุดสิบห้า ศูนย์จุดสิบสี่จุดศูนย์ นะครับพอดี ศูนย์จุดสิบห้า ผมยังไม่เล่นนะเพราะยังไม่ใช่ตัวเต็มนะครับวันนี้ก็จะไม่ได้มา cast เกมแต่อย่างใดครับมารีวิว Texture Pack กันนะครับ ส่วน Texture Pack จะเป็นอย่างนี้นะครับผม อ่าเหลืองเออเฮ้ยยังกับมะม่วงเอ้ยไม่ใช่ยังกับยังกับกล้วยนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่นะครับ ซึ่ง Texture Pack นี้ครับเป็น Texture Pack ในวันสงกรานต์นี่ครับ อ่าเป็นยังไงล่ะ อ๋อธรรมดานะครับผมไอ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 ที่เห็นไอ ไอที่ผมใส่เสื้อนะอันนี้ไม่ใช่ skin ผมนะครับ อ่ามันเป็นชุดเกราะครับ นี่ชุดเกราะ อ่า ครับผมมันจะมีแต่ละสีนะครับ ซึ่ง Texture Pack อันนี้ครับอย่างหนึ่งคือมันเป็นแถบสีเหลืองที่แบบเท่มากนะครับผม ชอบมากครับเออมองงั้นผมก็ต้องขอขอบคุณเออ Texture Pack จากพี่เออ บลูไฟเกมต้องขอขอบคุณมากครับสำหรับ Texture Pack นะครับ ผมขอขอบคุณพี่มากครับว่าเขาแนะนำ Texture Pack ผมเนี่ยผมติดตามเขามาเนี่ย ถือว่าเออเป็นอะไรที่แบบว่าเท่มากครับชอบพี่เขามากเลยนะครับผม นะครับส่วนอย่างนี้ครับเนี่ยชุด diamond เขาจะเป็นแบบ โอ้ไม่ธรรมดานะครับ ส่วนเนี่ยนี่คือธนูนะครับอ่าธนูก็ยิง อย่างเงี้ยยิงปื๊ดนะครับผม ไอ้ไอ้ลูกธนูที่เราเห็นยิงยิงไปนะจะเป็นแบบ รูปหยดน้ำนะครับอันนี้อันนี้คือ arrow นะครับนี่เป็นลูกธนูนะครับ อ่า เอ่อพวก monster เหรอครับ monster ที่ผมเอาให้ดูเอ้ยเอาให้ดูนะครับ อ่าเราจะเอ่อปรับ เป็นอย่างนี้นะครับเอ้ยไม่ใช่ปรับเป็นอย่างนี้ แล้วก็เอ่อเอายาล่องหนนะครับเอ้ยไม่ใช่ยาล่องหนยากันไฟโอ้โหพูดติดขัดขัดกันอยู่นั่นแหละนะครับ ขอหายากันไฟก่อน โอเค เสกมา นี่ครับหน้าของซอมบี้จะเป็นอย่างนี้ครับ โอ้ใส่เสื้อ เรามาดู creeper กันดีกว่าครับอ่า creeper โอ้เท่มาก โอ้โหไม่ธรรมดานะครับ โอเคผมจะมี monster ตัวไหนอีกไหมอย่าง skeleton skele เอา เอา witch แล้วกันนะ skele ไหน skeleton อ๋ออยู่นี่ ไหนเดี๋ยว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  skeleton ใจเย็นอ่าเอายาไป skeleton จะถือปืนฉีดน้ำโอ้โหเป็นอะไรที่เท่มาก ส่วน witch นี่ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากเลยครับ ธรรมดา monster สามก็คือเป็น texture pack นะครับซอมบี้ใส่ชุดเอ่อสงกรานต์นะครับ ก็ใส่เลย skeleton นะจะถือปืนฉีดน้ำครับ โอเคครับก็ต้องขอจบคลิปในการรีวิวเพียงเท่านี้ครับผมชอบคลิปนี้กดไลค์ชอบผมไม่กด sub ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ